ดูปูตัวนี้ครับนี่ครับ พยายามจะขึ้นมากินเหยื่อแมลงเม่ากับเหยื่อไข่มดแดงของเรานะครับ เหยื่อเรานี่ดีจริงๆครับขนาดปูยังอยากกินเลยครับ อุ้ย อุ้ยไม่กล้าครับ ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตกดิน Fishing to Eat นะครับ กับเช้าวันหยุด ในบรรยากาศสายๆนะครับเวลาประมาณ 9 โมงกว่าๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมพาทุกท่านมาตกปลาอยู่ที่แม่น้ำปาดอีกเช่นเคยครับ เอาเบ็ดมาทั้งหมด2คันนะครับเอามาแค่2คัน เป็นคันชิงหลิว1คันแล้วก็เป็นคันเบ็ดติดรอกอีก1คันครับ อยากจะมาทดลองดูว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยจำเป็นต้องเลือกเอามาแค่คันเดียวเนี่ย คันไหนมันจะให้ผลที่คุ้มค่ากว่ากันนะครับ ทั้งในเรื่องของ จำนวนปลาเล็กปลาใหญ่ปลามากปลาน้อยอย่างเงี้ยครับ เหยื่อก็เอามา2ชนิดครับก็เป็นเหยื่อหมักนุ่นนะครับที่จะมาใช้กับคันเบ็ดติดรอกแล้วก็ เหยื่อแมลงเม่าที่จะมาใช้กับคันชิงหลิวนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ผมขอตัวเตรียมเหยื่อเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วเราจะได้เริ่มตกปลากันครับ นี่ครับเบ็ด2คันที่เตรียมมาวันนี้ครับคันชิงหลิว ระยะสั้นๆครับ 1.8 ครับ แล้วก็คันเบ็ดติดรอกก็ 6 ฟุตนะครับก็ค่อนข้างสั้นเหมือนกันครับคันนี้ มาลองดูกันครับ คันไหนจะให้ผลที่คุ้มค่ากับการเอามากว่ากันครับ จุดที่เราตกนี่นะครับทุกท่านครับ ก็จะเป็นแก่งนะครับเป็นแก่งหินนะครับไหลลงมาจากข้างบนนู้นนะครับ แล้วก็น้ำจะไหลเบาลงหน่อยตรงจุดที่เราจะลงเบ็ดเนี่ยครับ คันเบ็ดที่ผมเตรียมมาที่มีรอกก็ใส่เหยื่อรอไว้ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็คันชิงหลิวก็เกี่ยวเหยื่อแมลงเม่า ไว้เรียบร้อยตรงนี้แล้วครับ โอเคครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลงเบ็ดกันเลยครับ ติดรอกนี่มันเงียบมากเลยครับเดี๋ยวผมจะเอามาเปลี่ยนเป็นเหยื่อแมลงเม่าแล้วลองตีดูนะครับ โอ้ย มันเป็นปลาเกล็ดขาวแบบนี้ครับไม่รู้ว่ามันตอดเบ็ดยิบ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 อยู่ครับ นี่ครับ เก็บไว้ก่อนนะครับปลาหมานนะครับ ตัวแรก นี่ครับทุกท่านครับโอ้โหปลาหนำบี้ของเราครับ ปลาเกล็ดขาวหรือภาษาบ้านผมเรียกปลาหนำบี้นะครับเนี่ยครับตัวนี้ครับโอ้โหไซส์สวยเลยครับ ตัวที่2ของเราแล้วนะครับ ตอนนี้คันชิงหลิวนำคันเบ็ดที่มีรอกอยู่2-0 แต้มนะครับ นี่ครับ โอ้โหติดอยู่นี่แต่ต้นไหน ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับปลาเกล็ดขาวเราครับหรือว่าปลาหนำบี้นะครับ ชิงหลิวนี่ทิ้งห่างไป3แล้วครับ คันเบ็ดติดรอกนี่ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ หรือเขาจะเอาปลากดเหลืองใหญ่ตัวเดียวครับ ได้อยู่นี่ครับโอ้โห เกือบไม่ได้ครับได้ขึ้นมาแล้วยังหลุดอีก นี่ครับปลาเกล็ดขาวปลาหนำบี้เราครับ นี่ตัวที่4นะครับ คันชิงหลิวนำไป4ครับ เหมือนกับมีปลาติดอยู่ที่นี่ครับ ติดกระเป๋าครับ ปลาก็ติดครับ เกี่ยวเอา คันเมื่อวานนี้อีกครับ โอ้โห ยังไงล่ะครับทีนี้ เข้าแล้วครับ ดวงครับ ระวังปลาวัดดวงครับ โอ้โห เนี่ยครับ ทุกท่านครับพอเห็นไหมครับทุ่นที่มันติดปลาอยู่เมื่อกี้ครับที่ผมได้ปลาแล้วผม หมุนเบ็ดมาแล้วมันมาติดกับไอ้ ทุ่นชิงหลิวที่มันขาดอยู่ครับ เนี่ยครับ ถ้าจะลงไปเอาน้ำก็ค่อนข้างจะลึกนะครับ เดี๋ยวผมจะเนี่ยครับเอาเบ็ดที่ติดรอกเนี่ยครับ ผมจะเอาเบ็ดติดรอกแล้วก็ผูกตัวเบ็ดเปล่าๆครับตีเกี่ยวมันมาใกล้ๆฝั่งนะครับ ลองดูนะครับจะได้ไหม เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วครับ เกี่ยวแล้วครับ เกี่ยวแล้วครับ โอ้โหอยู่นี่ ใกล้แล้ว โอ้ยเปียกอีกแล้วเนาะเรา หมายแตกแล้วครับหมายนี้ครับ นี่ครับโอ้โห สำหรับปลาตัวนี้ผมก็จะปล่อยไปแล้วกันนะครับ ปล่อยครับ ไป ก็ลุ้นในจุดเดิมของเรานี่ก่อนนะครับทุกท่านครับหลังจากที่เราเอาปลาที่มันติดเบ็ดแล้วก็ไปติดกับไอ้ทุ่น ที่ขาดอยู่เมื่อวานนะครับ ขึ้นมาได้แล้วผมก็ปล่อยไปเนี่ยก็ ลองลุ้นกันดูใหม่ที่จุดเดิมครับเพราะว่าถ้าเราย้ายหมายเนี่ยหมายที่ผมจะย้ายไปเนี่ยมันค่อนข้างไกลนะครับเดินไปนี่ก็ประมาณเกือบ2 กิโลครับ เดี๋ยวลองดูจุดนี้ก่อนนะครับถ้ามันไม่มีตัวจริงๆเดี๋ยวเราค่อยย้ายหมายครับ สรุปคันชิงหลิวได้มา4นะครับ แล้วก็คันเบ็ดติดรอกนี่ก็ถือว่าได้มา1แต่ว่าปล่อยไปนะครับเมื่อกี้ครับ อาจจะมีปลาติดนี่นะครับคันนี้ โอ้ติดจริงๆด้วยครับ มาแล้วครับ โอ้ นี่ครับมาแล้วครับ ปลากดหินของเราครับ ได้จากคันเบ็ดมีรอกนะครับมากินเหยื่อแมลงเม่าครับ ตอนนี้คันเบ็ดมีรอกตามมาที่2-4 แต้มครับ ติดหรือเปล่าครับ โอ้ติดครับ ปลาอะไรครับลุ้นครับลุ้นครับปลาอะไรครับ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ เบ็ดติดรอกของเราทำงานครับตอนนี้ครับ ได้ปลากดหินมาอีกหนึ่งตัวครับตอนนี้ไล่มาเป็น3-4นะครับ นี่ครับ เอาแล้วครับ มีปลาเริ่มมากินเหยื่อแล้วครับ แต่ยังไม่ติดนะครับแบบนี้ ติดอีกแล้วครับติดอีกแล้วโอ้โหนี่จะเป็นตัวที่ ตีเสมอหรือเปล่าครับ มาแล้วครับ นี่ครับ ปลากดหินครับนี่แต้มที่4ของคันเบ็ดติดรอกนะครับตอนนี้เสมอกันครับคันเบ็ดติดรอกได้4ชิงหลิวก็4นะครับเดี๋ยวย้ายขึ้นไปตรงข้างหน้านั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าจุดที่ผมลงชิงหลิวเนี่ยเวลาปลามันกินแล้วมันมักจะไปติดอุปสรรคใต้น้ำนะครับ เดี๋ยวเราย้ายจุดนิดนึงครับ มาแล้ว ได้แล้วครับนี่ครับย้ายจุดใหม่ได้เลยครับ ตอนนี้คันชิงหลิวนำไปที่5-4นะครับ ก็เปลี่ยนมุมกล้องมามุมนี้เลยแล้วกันนะครับทุกท่านครับ ลองดูครับกับจุดใหม่ของเราครับ เปลี่ยนจุดนิดหน่อยนะครับ โอ้ยติดหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอ้ติดนะครับ โอ้ยจะ6เท่ากันครับ นี่ครับ นี่ครับทุกท่านครับคันเบ็ดติดรอกก็ ไม่ยอมให้ทิ้งห่างครับตัวที่6ครับโอ้โหปลากดหินไซส์สวยเลยครับ ตอนนี้เสมอกันอยู่ที่6-6นะครับ นี่ครับ โอ้สวยมากเลยครับ นี่ครับ ทุกท่านครับในที่สุดครับชิงหลิวก็ออกนำไปอีกครั้งครับกับตัวที่7ครับ ตอนนี้ชิงหลิวนำคันเบ็ดติดรอกอยู่7-6นะครับ นี่ครับ คันเบ็ดติดรอกนี่ยังไม่ได้สักตัวเลยครับหรือเขาจะเอาปลากดเหลืองใหญ่ตัวเดียวครับ โดนแล้วครับโอ้ยโดนของใหญ่ครับโดนครับ โดนแล้วครับโอ้ยโดนของใหญ่ครับโดนครับโอ้ยโดนของใหญ่แล้วครับ โอ้ยอย่าหลุดครับโอ้ย โอ้ยอย่าหลุดครับโอ้ย โอ้ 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 โหนี่ครับนะครับ โอ้โหแต้มที่7เท่ากันครับ ของเบ็ดรอกนะครับ ดึงคันโกงเลยครับเมื่อกี้ครับ ครับ พอดีว่าสายหน้าผมใช้เป็นเอ็นนะครับกะว่าเอาไว้ล่อไอ้ปลาเล็กปลาน้อยเฉยๆครับเบ็ดตัวนี้ครับ โอ้มีปลากดเหลืองไซส์สวยมากินเลยครับ โอ้สุดยอดมากครับตอนนี้7แต้มเท่ากันแต่แต้มที่7นี่ใหญ่เลยครับ นี่ครับ โอ้สวยงามมากครับสมบูรณ์อ้วนท้วนมากครับปลาตัวนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับ นี่ครับ ชิงหลิวครับไม่น้อยหน้าครับ หนีไปเป็นแต้มที่8นะครับ ตอนนี้ชิงหลิวนำไป8-7แต้มนะครับ8-7ตัวครับนี่ครับ ตัวที่ 9 ของคันชิงหลิวครับ ตอนนี้ชิงหลิว 9 นะครับ เบ็ดติดรอกนี่ 7 ครับ 9 แล้ว ได้ไหมเนาะ เอ้ย ได้ นี่ครับ นี่ครับ แต้มที่ 8 ของคันติดรอกนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ชิงหลิวนำอยู่ 9-8 แล้วนะครับ คันเบ็ดติดรอกเราก็ตามมาติดๆครับ นี่แต้มที่ 8 เป็นปลากดหินนะครับ โอ้โห สวยเลยครับ ก็ย้ายกล้องนะครับ หลบแดดมามุมนี้ดูบ้างนะครับ ตอนนี้ก็แต้มก็อยู่ที่ 9-8 ครับ ชิงหลิว 9 นะครับ แล้วก็เบ็ดรอก 8 ครับ เดี๋ยวเราลุ้นอีกสักพักนะครับ ตอนนี้ชิงหลิวหนีไปแล้วครับ เป็น 10 นะครับ ตอนนี้ 10-8 ครับ ชิงหลิวได้ 10 เบ็ดรอกได้ 8 ครับ นี่ครับ โอ้ย แต้มที่ 11 ของคันชิงหลิวก็มาครับ ตอนนี้ทิ้งไปเป็น 11-8 แล้วนะครับ นี่ครับ ชิงหลิวได้ 11 เบ็ดรอกได้ 8 ครับ ใกล้ถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านนะครับ ทุกท่านครับ เดี๋ยวก่อนกลับบ้านเนี่ย ผมจะลองเอาเบ็ดรอกเราเนี่ยครับ ไปตีตรงแก่งตรงนู้นนะครับ เลาะตีขยับระยะไปเรื่อยๆนะครับ ลองทดลองดูครับ โอ้ยได้จริงๆด้วยครับนี่ครับ เป็น 11-9 แล้วนะครับ คันเบ็ดรอกเราไล่มาเป็น9ครับคันชิงหลิวได้11ครับ นี่ครับได้ผลจริงๆครับย้ายจุดครับ ครับก็ถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้วครับทุกท่านครับเดี๋ยวผมจะพาดูปลาทั้งหมดที่ตกได้นะครับ นี่ครับทุกท่านครับคือปลาทั้งหมดที่ผมตกได้ในวันนี้นะครับ ก็รวมแล้วมี20ตัวพอดีครับ ได้จากคันชิงหลิวนะครับ11ตัว แล้วก็ได้จากคันเบ็ดรอกนั่น9ตัวนะครับ ก็สรุปก็คือจำนวนตัวเนี่ยคันชิงหลิวได้เยอะกว่านะครับได้11ตัว ส่วนคันเบ็ดรอกก็ได้น้อยกว่าครับก็คือได้9ตัวนะครับแล้วก็เราพอจะได้ข้อสรุปบางอย่างนะครับว่า เบ็ดรอกเนี่ย เมื่อเราตีไปที่ร่องน้ำตรงกลางเนี่ยนะครับเรามักจะมีโอกาสโดนปลาใหญ่นะครับกว่าเบ็ด ชิงหลิวนะครับแต่เบ็ดชิงหลิวเนี่ยมักจะ เก็บปลาเก็ดขาวนะครับพวกนี้ได้ดีกว่านะครับสำหรับการมาตกปลา1วันได้ขนาดนี้ก็ ถือว่าได้เยอะพออยู่พอกินแล้วนะครับ ก็ขอให้เรามาตกทุกครั้งแล้วมันได้พออยู่พอกินแบบนี้ไม่ต้องได้เยอะมากครับก็พอแล้วนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้มากนะครับแต่ว่าในเรื่องของรสชาติแล้วก็ความสดเนี่ยก็ ถือว่าคุ้มมากแล้วครับสำหรับการออกมาตกปลาในวันนี้นะครับก็เป็นการเสริมสร้างนิสัยให้กับตัวเองให้อยู่อย่างพอเพียงนะครับ โอเคครับทุกท่านครับ เดี๋ยวเราไปเก็บอุปกรณ์แล้วก็จะได้กลับบ้านกันครับ ครับถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้วนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้มาจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับกรุณากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตกดิน Fishing to Eat ของผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ เดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์แล้วกลับบ้านกันครับ